สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงนะคะ ในช่วงผู้หญิงสวยเป็นนะคะแล้ววันนี้นะคะ เรามีนะคะแฟชั่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าของรถ เรื่องเสื้อผ้าเรื่องสุขภาพมาฝากกันแน่นอนนะคะ แต่เรื่องแรกวันนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขของเรานะคะ ออกมาเตือนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวๆนะคะ หรือน้องๆนะคะ ที่ชอบในการติดขนตาปลอมค่ะเขาบอกเลยนะคะ ขนตาปลอมของเราเนี่ยเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอุ้ยสะสมยังไงเหรอคะเขาบอกฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยบางคนนะคะโอ้ขนตาคู่หนึ่งนี่ใช้เป็นเดือนนะคะ แล้วไม่มีการทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ จริงๆ แล้วขนตาปลอมเนี่ยเขาบอกว่าติดแล้วเนี่ยควรจะทำความสะอาดนะคะ ในการที่แบบว่าเอาไปแช่น้ำอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกเหล่านั้นออกไป แล้วก็ดึงกาวขนตาออกนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ เช็ดให้แห้งแล้วก็เก็บใส่กล่องนะคะ เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไป แต่สาวๆบางคนนะสิคะอุ้ยแบบว่าเขาเรียกว่าซกมกค่ะ ไม่ได้นะคะ ดวงตาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหน้าต่างของดวงใจนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีสิ่งสกปรกนะคะ เข้าไปในลูกตาบ่อยๆนะคะ มันจะไปอุดตันนะคะ ต่อมท่อไขมันของเราเนี่ยในตาของเราเนี่ยเขาจะมีต่อมท่อไขมันนะคะ เป็นร้อยๆเส้นนะคะ อาจจะทำให้เราตาอักเสบถึงขนาดตาบอดได้เลยนะคะ เขาบอกเลยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ โดยนายแพทย์ไพจิตรนะคะ วราชิตนะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดเผยถึงกระแสแฟชั่นตอนนี้นะคะ ในการใส่ขนตาปลอมนะคะกำลังเป็นที่นิยมมากในกลุ่มวัยรุ่น เพื่อเสริมบุคลิกเสริมความมั่นใจให้ดูดี มีเสน่ห์ตากลมโตนะคะ ซึ่งการนำสิ่งแปลกปลอมพวกนี้นะคะ มาติดนะคะบนเปลือกตาหรือขนตาของเรานะคะ เพื่อเสริมบุคลิกภาพให้มั่นใจนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าอาจจะเป็นการดูมีเสน่ห์แต่ทำลายดวงตาทางอ้อม เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดความสกปรกนะคะ ที่มาติดที่บริเวณหนังตาขนตาและก็ลูกตาเรานะคะ เขาเตือนภัยกันเลยนะคะ น้องๆค่ะถ้าเกิดใครนะคะ หรือว่าสาวออฟฟิศทั้งหลายนะคะ ที่ริจะติดขนตาปลอมนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อย ก่อนจะเอานะคะ ขนตาปลอมไปติดที่ตานะคะ เขาบอกว่าให้ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็แกะขนตานะคะที่ใหม่หรือขนตาที่ใส่ซ้ำแล้วนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยการแช่น้ำอุ่นทุกครั้งนะคะ แล้วก็ลอกกาวออกอย่างที่พี่แจงบอกนะคะ ลอกกาวออกแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็เก็บเอาไว้ในกล่องให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองมันติดนะคะ แล้วก็เอามาทาขนตาแล้วก็ติดเสร็จแล้วนะคะ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ถอดขนตาปลอมเราต้องสังเกตด้วยนะคะ ถ้ามีฝุ่นละอองหรืออะไรควรทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเขามีเตือนภัยมาแล้วนะคะ อาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ เราสวยแล้วเราต้องฉลาดด้วยนะคะ อย่าเอาแบบสิ่งสกปรกเหล่านี้นะคะ มาใส่ดวงตาเรานะคะ เดี๋ยวนี้สาวๆหลายคนหรือดาราบางคนนะคะ ชอบตาอักเสบกันบ่อย เพราะว่าอะไรหรือเปล่าคะ เพราะว่าสิ่งสกปรกที่อยู่บนขนตาปลอมนี่แหละค่ะ บางทีลมพัดหรือ อาจจะเกิดแบบว่าระคายเคืองเข้ามานะคะ ฝุ่นละอองที่สกปรกพวกนี้มันจะเข้ามาที่ตาเราทำให้ตาเราบอดได้นะคะ เอาละค่ะ เรื่องขนตาปลอมเตือนภัยกันไปแล้วนะคะ เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มันเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแฟชั่นที่ใครนึกไม่ถึงนะคะ ว่าเขาจะเอาเพชรสวารอฟสกี้นะคะ มาติดรถค่ะ มาติดรถโรลส์รอยค่ะ ทั้งคัน โอ้โห หรูหรามากๆค่ะวันนี้นะคะ พี่แจงเอามาฝากกันด้วยนะคะ เป็นภาพนะคะของรถโรลส์รอยนี่เขาบอกเลยนะคะ รถโรลส์รอยนะคะ รุ่นปีนะคะ 1962 นะคะ หรือว่าปีนะคะ ถ้าบ้านเราก็ 2,500 นะคะ เขาบอกเลยมาพร้อมกับนะคะ การติดนะคะคริสตัลนะคะสวารอฟสกี้สุดหรูนะคะ กว่า 1 ล้านเม็ดนะคะ เขาเอามาอวดโฉมนะคะ ที่โรงแรมนะคะโฟร์ซีซั่นในเมืองมิวนิกส์นะคะ ประเทศเยอรมนีค่ะ เขาบอกเลยก่อนที่จะนำมาประมูลนะคะ เขาบอกว่าการตกแต่งรถโรลส์รอยคันนี้นะคะ ใช้เวลาถึง 3 ปีค่ะ 3 ปีนะคะ เพราะอะไรปะคะ เขานำรถรุ่นเก่าเนี่ยค่ะมาติดนะคะเพชรสวารอฟสกี้นะคะ เพื่อจะให้คนที่มีกระตางเงินฟุ่มเฟือยเงินเหลือเนี่ยค่ะ เอามานะคะประมูลเพื่อหารายได้นะคะ ช่วยนะคะมูลนิธินะคะ Help in Motion นะคะ ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลนะคะ ในเมืองเวนิสนะคะ รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งนะคะมูลนิธินี้นะคะเขาก่อตั้งนะคะเมื่อปีนะคะ 1959 นะคะ หรือบ้านเราก็ 2502 นะคะ เขาบอกเลยนะคะรถโรลส์รอยรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมนะคะกับ เครื่องนะคะเครื่องยนต์ V8 ความจุนะคะ 6.2 ลิตรนะคะ ความเร็วสูงสุดนะคะ 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ น้ำหนักรถนะคะ 2.11 ตัน นี่ค่ะ ที่เราเอารูปมาให้ดูเนี่ยนะ โอ้โห เขามีความพยายามจริง ๆนะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่รูปร่างหน้าตาของผู้หญิงเรานะคะ ที่จะต้องแบบว่าดูแลให้สวยตลอดเวลานะคะ แต่รถนี่เห็นไหมคะ เขามีความพยายามมาก เพราะว่าเพชรเม็ดสวารอฟสกี้นะคะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆนะคะ เขาพยายามมาติดนะคะ แล้วก็ติดทั้งคันนะคะ ดูหรูหรามากเลยนะคะ แล้วก็คงประมูลกันแพงมากๆเลยล่ะค่ะ เขาบอกว่ารถคันนี้นะคะ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ที่เขานะคะทำมา 3 ปีเนี่ย เขาจะเอาเข้ามูลนิธินี้เลยค่ะ Help in Motion นะคะ ในช่วยแบบว่าเกี่ยวกับว่าเรื่องแบบว่ามูลนิธิช่วยเหลือคนต่างๆ นานานะคะอ่ะถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะ บ้านเราก็มีเหมือนกัน บ้านเราส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ เด็กวัยรุ่นก็ฮิตนะคะ แต่งรถกันนะคะ โดยเอาเพชรแต่ไม่ต้องใช้สวารอฟสกี้ค่ะแพง เดี๋ยวแบบว่าไปจอดไว้ที่ไหนเดี๋ยวมีคนขโมยค่ะ เราใช้เพชรแบบว่าเป็นพลาสติกเล็ก ๆ ของเราติดเล็ก ๆ น้อยๆพอไม่ต้องติดทั้งคัน แต่บ้านเราบางคนก็มีนะคะ เอามาติดเป็นกรอบทะเบียนนะคะ ทะเบียนรถก็เก๋ไก๋หรือว่าจะเอาเป็นแบบว่ากระจกมองมองด้านหลังเขาก็เอามาติดกันนะคะ แต่อย่าไปสิ้นเปลืองเลยค่ะ เพราะว่าพวกนี้นะคะ พอโดนแบบว่าพวกความร้อนนะบ้านเราอากาศร้อนไม่เหมือนต่างประเทศค่ะ เพราะต่างประเทศเขาจะอากาศชื้นนิดนึงใช่ไหมคะ บ้านเขาเนี่ยคือจะไม่ค่อยมีแแดดเท่าไหร่ แต่บ้านเราเนี่ยแดดร้อนมันก็จะละลายแล้วก็เสียหายทางที่ดีนะคะ เอาเป็นแบบว่า plain plain standard ดีกว่านะคะอ่ะแฟชั่นเรื่องรถจบไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงแบบว่า 5 สาวแสบของฮอลลีวูดที่พูดเนี่ยแสบยังไงนะคะ ไม่อยากให้น้องๆเอาเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าตัวอย่างพวกนี้คือถึงเขาจะเป็นดาราดัง ถึงเขาจะเป็นนางแบบดัง หรือว่าเป็นที่คนรู้จักทั่วโลกนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างบางมุมมองของเขานะคะ ก็ไม่ควรเอาอย่างนะคะ เราควรเอาแต่เยี่ยงแต่ไม่ควรเอาอย่างนะคะ เอาแต่สิ่งดีๆเขาแต่สิ่งที่ไม่ดีที่เรามาพูดเนี่ยไม่ได้ให้คุณน้องนะคะ ที่ดูรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะ เอาอย่างนะคะ ไม่ควรนะคะอ่ะห้าสาวแสบฮอลลีวูดของเรานะคะโอ้ยแต่ละคนดังๆนักๆนะคะ คนแรกนะคะเขาบอกเลยนะคะคริสเตนสจวตนะคะ สาวแสบแห่งปี 55 นะคะ เห็นเธอต้องยกนิ้วจริง ๆ สาวคนนี้นะคะ นอกจากจะเล่นหนังเรื่องแวมไพร์แล้วนะคะ เธอกำลังดังเป็นพลุแตกนะคะ อุ้ยหนังเรื่องนี้นะคะ เรียกว่านะคะทำรายได้ถล่มทลายนะคะ ข่าวของเธอนะคะ ดังกว่าหนังที่เธอเล่นอีกค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าเมื่อเธอนะคะโดนปาปารัสซี่นะคะ แบบว่าแอบถ่ายเรื่องของเธอนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็คือดันไปแบบว่าไปมีกิ๊ก ไปมีแฟนนะคะ ทั้งที่เธอเนี่ยเป็นแฟนกับนี่หนุ่มโรเบิร์ตแพตติแพหนุ่มโรเบิร์ตนะคะพระเอกที่เล่นเรื่องแวมไพร์ด้วยกันแล้วนะคะ แต่เธอไปเป็นกิ๊กนะคะกับผู้กำกับนะคะรูเพิร์ตนะคะเซนเดอร์นะคะอ้าวงานนี้นะคะจะบอกว่านะคะข่าวกระจายแบบว่าทั่วอินเทอร์เน็ตทั่วโลกไปหมดเลยนะคะว่าอุ๊ยทำไมแบบว่านางเอกสาวทำไมคนนี้ถึงทำอย่างนี้นะคะ คือแทนที่จะรักเดียวใจเดียวกลายเป็นว่านะคะ จากที่แบบว่าเคยออกข่าวมาเป็นแฟนนี่กลับเลยนะคะโรเบิร์ตนะคะก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้นะคะ กระแสข่าวของเธอทำให้เธอบอกว่างาน drop ลงนะคะ อันนี้ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ น้องๆ คือดูไว้นะคะ อันเนี้ยคือแบบว่าม้ามาวินเลยนะคะ คือแบบไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะสาวต่อไปนะคะลินเซโรฮานนี่ถ้านึกถึงนะคะ คนคนนี้นะคะ ทุกคนจะบอกโอ้ยความป่วนของเธอเนี่ยทั่วสารทิศจริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่บางเรื่องนะคะ ในสมองของเธอนี่คิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ บางเรื่องเนี่ยโอ้ภาพต้องเปลี่ยนนี่คนนี้จะเป็นนี่ค่ะ นี่จะเป็นอีกคนนึง อันนี้จะเป็นคนสุดท้ายคนนี้จะเป็นบินนิสเตียสเปีย คนนี้ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่าเลนเซโลฮานนี่นะคะ เขาจะบอกเลยว่าพฤติกรรมของเธอนะคะ จะเมาตลอดเวลา เมาตลอดไม่รู้ว่าเมาอะไรนักหนานะคะทำเอาชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อน เพราะเวลาหลายครั้งที่เธอแบบว่าอาการเมาเนี่ยเธอจะแบบว่า รู้สึกในการขับรถของเธอเนี่ยเธอจะบึ่งรถแบบว่าคือแบบว่าไม่สนใจใครนะคะอาจจะมีเฉี่ยวชนหรืออาจจะแบบว่ามีการบีบแตรที่เสียงดังอาจจะแบบว่าทำอะไรที่ไม่สมควรนะคะสาวคนนี้นะคะเขาชอบทำอะไรแปลกๆนะคะเขาก็บอกเลยนะว่านางเนี่ยไม่ได้เมาเหล้าธรรมดานะคะอาจจะเมายาก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าดังจริงๆแต่ว่าไม่ควรจะทำนิสัยแบบนี้นะคะต่อไปสาวแสบคนนี้ค่ะปาริสฮิลตันโอ้ ความรวยของเธอนี่ไม่ช่วยอะไรได้เลยนะคะปาริสฮิลตันเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยคือแบบว่าชอบโดนประณามมากว่าเป็นสาวที่แบบว่าดังเวอร์รวยเวอร์แต่ชอบดังแบบผิดๆดังแบบว่าคือเอากระแสอะไรก็ไม่รู้มาทำให้ตัวเองดังนะคะคือแบบว่าแล้วตอนนี้นะคะเธอโดนแบรนด์นะคะในเรื่องที่เธอชอบเมายาเมาเหล้าแล้วก็มีคลิปฉาวนะคะไม่เว้นแม้แต่ละวันเลยนะคะเธอชอบมีเรื่องแต่แปลกๆเขาถึงบอกไงคะคนเรารวยนะคะรวยก็เท่านั้นช่วยอะไรไม่ได้นะคะงานนี้แหละค่ะเขาบอกเลยนะคะว่าสาวๆคนไหนนะคะที่รวยอยู่แล้วนะคะคนรวยต้องมีสมองคิดได้นะคะอย่าเอาแบบอย่างนะคะถึงจะรวยยังไงนี่ก็เป็นสาวแสบติด1ใน 5นะคะของสาวฮอลลีวูดจริงๆนะคะที่แสบจริงๆต่อไปนะคะ บริทนีย์ สเปียร์นะคะสุดยอดของสาวแสบอีกคนนึงนะคะโอรินพลัวพลันกันมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่า เขาบอกว่าสาวคนนี้นะคะขึ้นชื่อเลยคือเรื่องยานี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะจะบอกน้องๆเลยนะคะว่าเรื่องยาเนี่ยถ้าเกิดเป็นบ้านเราเนี่ยคือแบบว่ายังไงก็ต้องติดคุกนะคะประกันก็ไม่ได้นะต้องระวังนะคะค่ะเขาบอกเธอคนนี้นะคะทำเอานะคะเห็นไหมคะน้องคะชีวิตซูเปอร์สตาร์ของบริทนีย์ สเปียร์เนี่ยคือแบบว่าโลดแล่นสูง peak มากเลยพอมีเรื่องยาปุ๊บชีวิตตกอับตกต่ำนะคะพังไม่เป็นท่าเลยนะคะเขาบอกว่าตกเป็นทาสยาเสพติดนะคะเพราะมัวแต่ว่าคือแบบว่าเสพยามากเกินไปนะคะตอนนี้งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีนะคะแล้วก็เกิดคดีฟ้องร้องกันบ่อยมากมายนะคะหรือเวลาทำอะไรกับลูกนะคะบางครั้งก็ไม่สมควรนะคะอันนี้นะคะเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามอย่างนะคะอ่ะอีกคนนึงนะคะสาวคนนี้นะคะริฮาน่าค่ะริฮาน่านะคะเขาบอกว่านะคะอีกสาวหนึ่งนะคะที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงนะคะคือเลือกแฟนผิดแฟนของเธอเนี่ยชอบทำร้ายทุบตีนะคะจนเป็นข่าวคราวนะคะครึกโครมทั่วโลกออนไลน์นะคะหรือหนังสือพิมพ์ในต่างประเทศเยอะมากเลยนะคะเขาบอกเลยนะคะเธอเนี่ยวันๆนะคะชอบนั่งหวาดผวานะคะกลัวว่าแฟนของเธอหรือสามีของเธอเนี่ยจะมาทำร้ายนะคะแต่เธอนี่ก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะคือแบบว่าโดนแฟนนะคะถ่ายคลิปไว้คลิปลับๆเพื่อชายคนนี้นะคะนายคริสเนี่ยคริสบาวเนี่ยแฟนหนุ่มเนี่ยจะเอาคลิปเนี้ยมาแฉ มาแฉตลอดเวลานะคะ แต่สาวแสบคนนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะยังจะรับมือไหวนะคะ ในการที่บอกว่าหลาย ๆ ครั้งก็เอาคืนเหมือนกัน เพราะว่าเธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนะคะ อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ถ้าคุณดูรายการของผู้หญิงคิดเป็นนะคะ ถ้าเรามีแฟนไม่ดีก็เลิกไปเถอะนะคะ แล้วพยายามแบบว่าคุยกันให้เข้าใจให้เคลียร์ไม่ใช่แบบว่าเลิกเลิกดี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 เลิกเลิกนะคะ ก็จะเหมือนสาวคนนี้นะคะ เพราะว่าไม่จบไม่สิ้น แล้วทุกวันเนี่ยก็นอนไม่เต็มที่นอนไม่เต็มอิ่มนะคะ มัวแต่กลัวว่าเอ๊ะแฟนจะมาทำร้ายหรือเปล่า แฟนจะอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะห้าสาวแสบเนี่ยคะที่เราเอามาฝากนะคะ ไม่ใช่ให้น้องๆนะคะ หรือแฟนรายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะ ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าอัปเดตนะคะว่าฮอลลีวูดเขาก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดาราที่เขาดัง peak จนเป็นซูเปอร์สตาร์เขาก็มีเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะคะ ควรเว้นเลยนะคะ เรื่องยานะคะ แล้วก็เรื่องเมานะคะ หรือว่าเรื่องอะไรที่ถ่ายเป็นคลิปนะคะ อย่างบ้านเราเนี่ยก็มีนะคะข่าวคราวนะคะ ที่แบบว่ารักกันช่วงรักกันหวานแหววนะคะ ก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ แต่พอเลิกกันอีกฝ่ายหนึ่งเอาคลิปมาแฉ อันนี้นะคะโลกไซเบอร์นะคะเป็นที่แบบว่าอาจจะทันสมัยนะคะ เป็นออนไลน์ทั่วโลกนะคะ ติดต่อสื่อสารกันได้ แต่เป็นภัยมหันต์นะคะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบถ่ายคลิปแบบว่าโป๊บ้างนะคะ มีการร่วมรักกันบ้างหรืออะไรไม่ควรเลยนะคะ อันนี้นะคะขอเตือนภัยเอาไว้ด้วยนะคะค่ะ วันนี้นะคะเวลาของช่วงผู้หญิงสวยเป็นนะคะ หมดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องนุกกับน้องแอมรออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้พี่จุ๊บแจงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ